อนนี้พี่สอบติดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ เวลาเหนื่อยเวลาท้อหนูก็จะนึกถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้อะค่ะ กับคนที่เรารักค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแม็กกี้นะคะ ชื่อวชิราธรของชวีค่ะ ก็จบจากโรงเรียนนารีนุกูล ตอนนี้พี่สอบติดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ก็คือของแพทย์มศวเนาะทีนี้พี่อยากรู้ว่าเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรที่แบบว่ามันสำคัญหนึ่งข้อสำหรับเราเนี่ยที่ว่ามันทำให้เราสอบติดพี่ขอข้อหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ที่ทำให้เราสอบติดหนูคิดว่าน่าจะเป็นความมุ่งมั่นนะคะแบบว่ามุ่งมั่นที่จะทำข้อสอบให้มันได้เนาะไม่ยอมแพ้กับตัวเองค่ะ ว่าจะพยายามทำข้อสอบให้ได้ แบบต้องทำให้ได้ถึงตัวเองจะทำไม่ได้ก็พยายามกับตัวเองให้มากๆค่ะ ฝึกทำโจทย์ฝึกทำอะไรเงี้ยอย่างสม่ำเสมอค่ะ
เหมือนว่าถ้าไม่ได้ก็ต้องแบบเหมือนมันไม่มีคำว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องได้เหมือนหาทางเนาะสมมติว่าเราอาจจะทำข้อนี้ไม่ได้เราอาจจะแบบเอ้ยดูในเน็ตหรือดูใน YouTube ดูในเว็บถามเพื่อนถามครูซิว่าเขาทำยังไงคือเอาจนได้อะเอาจนแบบว่าไอ้ตรงส่วนที่เราไม่ได้เนาะก็คือทำมันให้ได้คือ
ใช่ค่ะ ค่ะต้องพยายามหาทางทำให้มันได้ค่ะ
หาทางอะใช่ไหมหาทาง เนี่ยก็คือความหมายของว่าเนาะที่แบบพี่อยากให้ทุกคนต้องมีเลยคือพยายามให้สุดอย่าเพิ่งล้มเลิกกลางทาง
ค่ะแล้วก็มุ่งมั่นให้มากๆค่ะ
แล้วก็เวลาเหนื่อยเวลาท้อเนี่ยของแม็กกี้ทำยังไง
เวลาเหนื่อยเวลาท้อหนูก็จะนึกถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้อะค่ะ กับคนที่เรารัก แล้วก็พยายามให้กำลังใจกับตัวเองมากๆว่ากูต้องทำได้นะแค่นี้เองแค่เอื้อมเนี่ยอดทนเยอะๆค่ะ
ก็คือนึกถึงแบบว่าเนาะวัน ที่เราสอบติดอะก็จะมีแบบมีพ่อมีแม่เนาะมีคนที่แบบเขาเลี้ยงดูเรามาก็คือคนที่เรารักเนี่ยมายินดีกับเราใช่ไหมเออเ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาดีใจค่ะเราดีใจเขาก็ดีใจด้วยแล้วก็มีความสุขใช่ใช่ค่ะ
ขาดีใจกว่าเราอีกเนาะ อืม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 ดีมากๆเลยก็ขอบคุณแม็กกี้มากๆโอเค
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ